Gateway คืออะไร แล้วมันทำงานยังไง ถ้าจะซื้อไปติดที่บ้านเราจะเลือกยังไงดี เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการ Smart Home นะครับ แน่นอนว่าจะต้องเจอกับคำว่า Gateway แน่นอนนะครับ แล้วพอหาข้อมูลไปต่ออีกสักนิดนึง ก็จะสงสัยว่า เอ๊ะทำไม Gateway มันมีหลายแบบจัง มีทั้ง Gateway แบบ Matter Gateway แบบ Wi-Fi Gateway แบบ Zigbee บางอันเป็น Bluetooth Low Energy นะครับ Gateway บางตัวมี option เสริมเพิ่มด้วย มีหน้าจอนะครับ มีกล้องบางตัวเป็นโคมไฟได้ไปอีกนะฮะมีเยอะขนาดนี้แล้วเราจะเลือกยังไงกันดีนะครับ จริงๆแล้วคำถามเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ เพราะว่าตัว Gateway เนี่ยก็ทำงานคล้ายๆกับเราเตอร์ที่บ้านของเราเลยนะฮะ ก็คือเป็น hub เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ทำให้อุปกรณ์ต่างๆ ของเราสามารถสื่อสารกันผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ซึ่งคำถามก็คือแล้วมันจะมี Gateway มาทำไมแยกสัญญาณไปเพื่ออะไรนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะครับ ก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่บ้านเราเหมือนกับเป็นทางหลวงใหญ่นะครับ แล้วทีนี้พวก Gateway พวกนี้ก็จะเป็นเหมือนกับทางย่อยที่แยกออกไป แบ่งเบาภาระนะครับทำให้การใช้งานในทางนั้นสามารถมีประสิทธิภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ พวกนี้ก็คือ Gateway พวกนี้ถูกออกแบบมาให้ลดภาระในการสื่อสารของอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่เห็นง่ายๆเลยก็คือเราเตอร์ที่เราได้รับมาจากโอเปอเรเตอร์เนี่ย หรือว่าเราเตอร์ที่เราไปซื้อมานะครับ บางตัวจะไม่สามารถรองรับได้หลายอุปกรณ์มากมายนะครับ เชื่อมต่อเต็มที่ก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อให้ได้รองรับได้เป็นร้อยตัวอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถใช้งานได้พร้อมกันอย่างเต็มรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้น Gateway ก็เลยถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้ เพื่อที่เราจะสามารถสั่งการอุปกรณ์ Smart Home ต่างๆในบ้านที่มีหลายตัวมากๆ โดยที่ไม่ไปลดประสิทธิภาพของอินเทอร์เน็ต หรือว่าไปดึง speed ของอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดร้านให้ดูนะครับ กดปิดทีนึงเนี่ย ครับ อ่า เรียบร้อย ก็จะเห็นว่านะครับ ในร้านของเราเนี่ยมีอุปกรณ์หลายตัวมากๆเลยนะครับ แน่นอนว่าเรากดสั่งทีนึง Gateway ก็จะไปสั่งการอุปกรณ์หลายตัวมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเราเตอร์ที่บ้านเนี่ยก็แน่นอนฮะ อุปกรณ์เหล่านี้ก็จะเข้าไปแย่งประสิทธิภาพของเราเตอร์นะครับทำให้ภาระไปตกอยู่ที่เราเตอร์นั่นเอง ทีนี้กลับไปที่คำถามนะครับว่าเราจะเลือกยังไงนะครับคำตอบนี้ตอบง่ายๆเลยนะครับ เราเลือกให้มันตรงกับสัญญาณอุปกรณ์ที่เราต้องการใช้นะครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์ Zigbee เราก็เลือกเป็น Gateway Zigbee นะครับ อุปกรณ์ Matter ก็ใช้ Matter นะครับ หรือถ้าใครติด Apple HomeKit นะครับ เราก็ไปติด HomePod มากไปกว่านั้นนะครับ ยังจะมี Gateway ที่มี option เสริมเข้าไปอีกนะครับ หรือบางตัวเป็น Gateway ที่มีหน้าจอแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถสั่งการอุปกรณ์ต่างๆ ผ่านหน้าจอได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น option เสริมเข้าไปทำให้ Gateway ดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ แต่ผมอยากจะให้ทุกคนคำนึงถึงข้อหนึ่งไว้นะครับ ก็คือระยะของตัว Gateway ก็จะมีรัศมีในการสั่งการอุปกรณ์ Smart Home ต่างๆ เวลาเราติดตั้งไปแล้วเนี่ยตัว Gateway ก็จะมีรัศมีในการสื่อสารอุปกรณ์ Smart Home ต่างๆนะครับ อยู่ที่ประมาณห้อง สอง ห้อง เพราะฉะนั้นเวลาเราเอา ตัว Gateway ที่มี option เสริมแบบนี้ไปติดไว้นะครับก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วย และแน่นอนนะครับ option ที่เสริมมาก็จะตามมาด้วยราคาด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้ในช่วงท้ายคลิปนะครับก็ผมจะขอฝากนิดนึงนะครับตอนนี้ Gentech House เรามี Gateway อยู่ สอง แบบนะครับก็มีตัวเป็นแบบมินินะครับและเป็นตัวใหญ่แบบนี้นะครับเป็นทรงสี่เหลี่ยม จริงๆแล้วทางด้านสเปคก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายเลยนะครับรองรับอุปกรณ์ที่เป็นสัญญาณ Zigbee ได้ถึง หนึ่งร้อย ตัวนะครับและรัศมีในการครอบคลุมนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ห้องนะครับถ้าจะถามว่ามันต่างกันด้านไหนนะครับผมก็บอกเลยว่าเป็นเรื่องของดีไซน์นะครับเพราะว่าตัวนี้อย่างตัวนี้นะครับเป็นตัวใหญ่สี่เหลี่ยมนะครับผมคิดว่าเวลาเราเอาไปติดกับตรงเพดานของบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะดูแบบคุมธีมได้มากกว่านะครับมากกว่าตัวที่เป็นตัวมินิแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวมินิก็ได้ความเบาความเล็กลงไปนะครับเมื่อก่อนนะครับตัวมินิจะไม่สามารถรองรับ Smart ไอ อาร์ Remote ที่เป็นอุปกรณ์สั่งการเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นสัญญาณรีโมทนะครับไม่สามารถรองรับได้แต่ปัจจุบันนะครับมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วทำให้ตัว Gateway Zigbee Mini ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานร่วมกับ Smart ไอ อาร์ Remote ได้แล้วครับส่วนใครนะครับที่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ Gateway หรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าใครยังเลือกไม่ได้ว่าอยากได้ Gateway แบบไหนอยากจะปรึกษาทางเพจ Gentech House ก็ทักไปได้เลยนะครับ Gentech House มีคำตอบให้กับทุกคนที่สงสัยในเรื่องของ Smart Home แน่นอนครับ